การ์ตูนช่อง PJ ครับ ตอนจะเข้าข้างใคร วันนี้เรามาทดลองกันครับน้องๆว่าถ้าเราชวนตำรวจคนหนึ่ง มาซ้อนมอเตอร์ไซค์เราไว้ แล้วเราทำร้ายตำรวจอีกคนหนึ่ง ตำรวจเขาจะจับเราทั้งคู่ไหม หรือว่าเขาจะเข้าข้างเรากันแน่ เอาล่ะ ตอนนี้พี่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วครับ และก็จะจัดการตำรวจผู้ชายที่อยู่ด้านในซะเลย นี่แน่นี่แน่คุณตำรวจ มาให้ผมทำร้ายหน่อยสิครับ เอาจะชนซะหน่อยกลายเป็นเข็นเขาออกมาได้ เอายังไงดีล่ะเนี่ย ถอยหลังไปชนแล้วกัน ชนเบาๆจะได้ไม่เจ็บมาก นี่แน่ เอาปรากฏว่าตำรวจผู้หญิงที่นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่อยู่ อยู่ๆก็กระโดดลงมาจากรถเลยครับน้องๆ แล้วเขาอะตอนแรกจะมาช่วยกันจับ แต่ว่าเขาดันตีกันเองซะก่อน โถโถโถ งั้นครั้งนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าตำรวจไม่ได้เข้าข้างเรานะครับน้องๆ เขาอะก็ยังจะผดุงความยุติธรรมอยู่ ไปดีกว่า เฮ้ย ไม่เข้าข้างกันเลย เอานั่นรถตำรวจผีนี่นะ จะมาอยู่ๆขับชนคุณตำรวจซะละ